สวัสดีค่ะ วันนี้มีส่งมอบรถนะคะ CIVIC TURBO เกรด EL Plus นะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,009,900 นะคะ ยังไม่รวมค่าสีดำมุกอยู่ที่ 6,000 บาท ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เดิมๆก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่ามีการแต่งสเกิร์ตนะคะ รอบคัน ด้านหลังจะเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ สวยงามนะคะ ชิ้นงานจากรถเป็นสีดำนะคะ ก็จะดูเป็นสีดำทั้งหมด ซึ่งปกติชิ้นด้านหน้าเป็น two-tone นะ ด้านหลังนะคะ เป็นท่อเหลี่ยมนะคะ ก็ลูกค้าติดสปอยเลอร์ด้วยนะคะ สปอยเลอร์ก็เป็นแบบแนบนะคะ ก็สวยงาม ในส่วนของตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็ได้สวยๆแบบนี้เลยโปรโมชั่นดีๆ ออยจัดให้แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในห้องผู้โดยสารด้านในนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มอยู่ที่รอบคัน 60 บานหน้า 40 ก็ได้ทัศนวิสัยมุมมองประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกความเข้มนี้กัน แล้วก็ติดไฟสองเท้าสีขาว ติดกล้องหน้ารถ มีคิ้วบันไดนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ทักมาหาออยเนี่ยโปรดีมาก ยินดีดูแลค่ะ